สวัสดีครับสำหรับผู้เรียนทุกท่านที่เข้ามาสู่หลักสูตรเล่นกับลูกเล่นกับหลานสร้างสมอง 3,000 วัน หลักสูตรนี้ก็สำหรับทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตายาย คุณครูพี่เลี้ยง หรือว่าทุกท่านที่มีวิชาชีพ หรือทำงาน กับการพัฒนาเด็กการสอนเด็ก การเรียนรู้ของเด็ก การดูแลเด็ก หรือการคุ้มครองเด็กก็ตามแต่นะครับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งสิ้น บทเรียนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของประกาศนียบัตรนักปฏิบัติการการเล่นสู่การเรียนรู้นะครับ ซึ่งเป็นของสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดล และก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรปริญญาโท ชื่อว่านวัตกรรมการพัฒนาและคุ้มครองเด็ก หลักสูตรนี้เป็นความร่วมมือนะครับของทางสถาบันแห่งชาติเอง ของมหาวิทยาลัยมหิดล ของสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข และของมูลนิธิสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็กครับ สำหรับบทที่1ของเรา เราเรียกว่าบทหนอนน้อยกระตึบกระตึบครับ ก่อนอื่น เราก็ต้องแนะนำกันก่อนว่าทำไม ถึงต้อง 3,000 วัน อันนี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก เขาพบเลยนะครับว่าสมองของคนเราเนี่ยพัฒนาต่อเนื่องตลอดชีวิต แต่ ในช่วง 8 ปีแรกเนี่ยถือว่าสำคัญอย่างมากนะครับ ในการที่จะทำให้สมองมีการก่อร่างสร้างตัว เป็นโครงสร้างที่ดีนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะใช้มันให้เป็นประโยชน์ ไปตลอดชีวิตได้ ถ้าช่วง 8 ปีแรกเริ่มก่อร่างสร้างตัวเป็นโครงสร้างที่มีความบกพร่องแล้ว แล้วก็ ส่งผลระยะยาวเลย สิ่งที่ก่อให้เกิดความบกพร่องใหญ่ๆนะครับ มีตั้งแต่ความผิดปกติแต่กำเนิด นะการขาดสิ่งจำเป็นในการ ต้องใช้งานของสมองอะก็มีตั้งแต่สารอาหารนะฮะออกซิเจนนะครับ การที่มีสิ่งที่มาทำลายมัน นะที่สำคัญก็การบาดเจ็บนะครับ การกระทบกระแทกกระทั้นทั้งหลายนะสารพิษก็เป็นการบาดเจ็บชนิดหนึ่งนะครับ ที่มาทำลายสมอง แล้วก็การติดเชื้อนะทั้งเชื้อไวรัสแบคทีเรียหลายอย่างเลย ก็มุ่งไปทำลายที่สมองนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยคนมักจะไม่นึกถึงก็คือความเครียด ความเครียดเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียก toxic stress หรือความเครียดเป็นพิษ เกิดจากการที่เด็กต้องตกอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่แบบ ถือว่าเป็นประสบการณ์เลวร้ายของเขาอะนะพ่อแม่ที่เคร่งเครียดหน้านิ้วคิ้วขมวดเกลี้ยวกราดด่าทอทำร้ายทางอารมณ์ทำร้ายทางร่างกายทำให้เขากลัวเขาเจ็บอยู่ตลอดเวลาระยะยาวเนี่ย จะสร้าง เด็กเองจะสร้าง toxic stress hormone ขึ้นมานะซึ่งไปทำลายสมองของเขาซึ่งส่งผลระยะยาวนะครับ ตั้งแต่พัฒนาการล่าช้าในวัยเด็กเล็ก การเรียนประสบความไม่สำเร็จในวัยเรียน พฤติกรรมเบี่ยงเบนในวัยรุ่น นะการทำงานล้มเหลวในวัยทำงานจนกระทั่ง เกิดกลุ่มโรคไม่ติดต่อไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรคความดันสูงเบาหวานหรือกลุ่มโรคหัวใจเส้นเลือดในสมองก็ตามแต่ครับมีผลตลอดชีวิตทีเดียว 3,000 วันแรกของชีวิตก็มาจากการตั้งครรภ์เด็กอยู่ในครรภ์270 วันหรือ 9 เดือนออกมาข้างนอกอีก365 วันคูณ 8 ปีนะครับก็ขาดบ้าง อะไรบ้างนะฮะก็เอาตัวเลขกลมๆก็เป็น 3,000 วันนะครับเป็นตัวเลขที่เรา พูดถึงสมองเด็กตั้งแต่ในครรภ์ยันอายุ 8 ปี จึงมีมอตโต้ที่สำคัญก็คือพัฒนาและปกป้องสมอง 3,000 วัน สู่สุขภาพและศักยภาพตลอดชีวิตครับ ก็อย่างที่ได้พูดไปแล้วนะครับสมองเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ในครรภ์ออกมา 8 ปีแรกแล้วต้องใช้งานตลอดชีวิตนะครับดังนั้นสร้างสมองภายใน 3,000 วันแรกของชีวิตให้ดี เราจะต้องใช้ประโยชน์มัน นะในการที่จะ ดูแลตัวเองดูแลสังคม นะดูแลโลกของเราต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ต่อไปเราก็มาเริ่ม เล่นกันเลยนะครับ ตอนนี้เรารู้หน้าที่ของสมองแล้ว บทเรียนบทที่ 1บทเล่นบทที่ 1 ของเรา เราก็มาเล่นกันในบทที่ชื่อว่าหนอนน้อยกระดึบกระดึบ โดยครูเหมียวครูเหมียวนี่ก็เป็นครูของ สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณครูพี่เลี้ยงหรือผู้เล่น กับเด็กทั้งหลายนะครับที่เข้าสู่บทเรียนครั้งนี้มาดูคลิปกัน และ คิดก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกับเด็กว่าเด็กได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง ใน บทเล่นครั้งนี้นะครับเขาได้พัฒนาการอะไรบ้าง ผู้สอนต้องไปเตรียมความรู้อะไร ต้องเตรียมตัวเตรียมทักษะการเล่นอะไร ถึงจะทำให้การเล่นครั้งนี้ เด็กๆได้ความรู้ตามที่เราตั้งใจ ได้ความสนุกได้ความสุข แล้วก็ได้พัฒนาการด้านต่างๆอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ เอ้ามาดูคลิปกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณเหมียวจะมาพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพลังงานลมค่ะ พลังงานลมเป็นพลังงานธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา เอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงว่ามีลมหรืออากาศอยู่รอบๆตัวเรา เด็กๆ ลองเอามือโบกดูนะคะที่ใบหน้า ถ้าเด็กๆรู้สึกว่ามีลมเย็นๆมากระทบที่ใบหน้าของเรานั่นแหละค่ะนั่นคือมีพลังงานลมอยู่รอบๆตัวเราค่ะ วันนี้คุณเหมียวจะมาชวนเด็กๆทำของเล่นค่ะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ ใช้ลมปากเป่า หรือลมจากร่างกายของเรานี่แหละค่ะ อุปกรณ์ในการทำของเล่นวันนี้มีดังนี้นะคะ กรรไกร ปากกา หลอด ดินสอ กระดาษ และ ไม้บรรทัดค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วัดกระดาษกว้าง 3 เซน ยาว 14 เซนค่ะ ใช้กรรไกรตัดกระดาษนะคะ ให้ขาดออกจากกันนะคะ จะได้เส้นแบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ นำมาพับครึ่งค่ะ และ พับ เข้ามาหาตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง พับเข้ามาอีกทบหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ พับอีกด้านหนึ่งนะคะ เข้ามาที่ตรงกลาง และพับเข้ามาอีกหนึ่งทบค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้กรรไกรนะคะ มาตัด กระดาษนะคะ ให้เป็นวงรีนะคะ ตัดด้านข้างนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆ แล้วเราก็จะกางออกนะคะ เราก็จะตกแต่ง หน้าตาให้เขาค่ะ ใส่ตา ใส่ปาก เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ของเล่นชิ้นนี้เขามีชื่อเรียกว่าเจ้าหนอนน้อยกระดึบกระดึบค่ะ เด็กๆคะ เรามาดูวิธีการเล่นกันนะคะ วิธีการเล่นก็คือใช้หลอดค่ะ นำหลอดนะคะ มาเป่าตรงกลางลำตัวของเจ้าหนอนค่ะ ใช้พลังลมจากร่างกายของเรานะคะ จะทำให้เจ้าหนอนเคลื่อนที่ไปค่ะ เรามาลองดูกันนะคะเด็กๆ ทำง่ายแล้วก็สนุกด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ เจ้าหนอนน้อยกระดึบกระดึบเนี่ย เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาเป่าแข่งกันนะคะ วันนี้ครูเหมียวคงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จบแล้วนะครับ คงจะได้เทคนิคในการไปเล่น กับเด็กๆแล้วแต่ก่อนอื่นมาตอบคำถามกันก่อนเด็กได้อะไร ผู้สอนต้องเตรียมตัวอะไรกันนะครับ เห็นว่า เด็กก็ได้เรียนรู้หลายเรื่องเลยนะเราพูดถึงเรื่องลม แรงลมพลังงานในการที่จะทำให้เจ้าตัวหนอนมันเคลื่อนที่ไป เราได้คำว่าตัวหนอนตัวหนอนคืออะไรคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมผู้ดูแลการเล่นของเด็ก รู้ไหมตอบเด็กได้หรือเปล่านะฮะ การใช้กรรไกร อายุเท่าไหร่นะ ถ้าลูกเราอายุ2 ขวบครึ่งเขาจะเป็นผู้ตัดได้ไหม นะหรือเป็นผู้ดูเฉยๆถ้าเขาอยากตัดล่ะเราจะเอาอะไรให้เขาเล่นเขาตัดควบคู่ ขนานไปกับการตัดของเรา ซึ่งต้องใช้ความคมของกรรไกรอยู่ นะ จะเห็นได้ว่าเด็กได้เล่นการพับกระดาษนะพับเข้าหากัน แล้วก็แปลกมากนะพับเสร็จแล้วตัด เป็นรูปวงรีคลี่ออกมากลายเป็นตัวหนอนได้ด้วยนะฮะ ได้เรียนเรื่องไม้บรรทัด นะเรื่องมาตรวัดกว้าง3เซนยาว14เซนได้นับตัวเลขนะนับด้านกว้าง1-3ไม่พอนับด้านยาวนับถึง14เนี่ย โอ้โหเด็กเล็กนี่ก็จะต้องเป็นเรื่องใหม่ๆของเขาเลยทีเดียวนะฮะ ได้ลากเส้นตามไม้บรรทัด นะได้ระบายสีเจ้าตัวหนอนได้ตกแต่งใบหน้าบางคนอาจจะแต่งเป็นหน้ายิ้มบางคนแต่งเป็นหน้าบึ้งก็ได้นะครับ ได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัย นะทำไมกรรไกรของลูก นะถึงปลายมน นะด้าน ขากรรไกร นะมีความคมตัดแล้วนิ้วขาดได้ของลูกไม่คมนะได้มีโอกาสได้อธิบายแล้วก็สอนวิธี การถือการใช้ นะไม่เอานิ้วใส่เข้าไป ด้านไหนตัดออกมานิ้วขาดได้นะได้มีโอกาสได้สอนเรื่องความปลอดภัยไปเลยนะครับ หมวดหมู่พัฒนาการจะเห็นว่ามีตั้งแต่การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กการประสานงานกล้ามเนื้อกับการมองเห็น การประสานงาน ของสมองด้านซ้ายด้านขวาในเวลาเดียวกันนะฮะเช่นการตัดกระดาษที่มือหนึ่งต้องถือ หน้ากระดาษอีกมือหนึ่งถือกรรไกรในการตัดนะครับได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆนะฮะก็เป็นพัฒนาการ ด้านการสื่อสาร นะฮะได้ มีพัฒนาการด้านของ สติปัญญาความรอบรู้ความรู้คิด ในเรื่องของความรอบรู้ทางธรรมชาตินะครับเกี่ยวกับตัวหนอนอธิบายเพิ่มเติมได้นะได้เรียนรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ตัวเลขได้เรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ด้านแรง ด้านลม แล้วก็ เรื่องของพลังงานนะครับ ได้พัฒนาสมองด้านที่เป็น เรื่องของศิลปะความสวยงามต่างๆนะฮะในการตกแต่งตัวหนอนนะครับ ได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยพัฒนาการด้านความเสี่ยงความรับรู้ทางสุขภาพนะครับ การที่เรา ได้เล่น เป่าให้เจ้าตัวหนอนเคลื่อนที่ได้แต่ก่อนจะไปถึงจุดของการเล่นเนี่ย เด็กต้องอดทนก่อนนะต้องเริ่มตั้งแต่การผลิตมันออกมานะเพราะนั้นก็จะมีช่วงเวลาที่เด็กต้องฝึกการรอคอยนะครับต้อง เรียกว่าต้องทำงานก่อนแล้วก็มีความสุขทีหลังแต่จริงๆแล้วเราสามารถทำให้การทำงานตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจและเด็กๆก็อยากจะทำ สนุกตั้งแต่เริ่มจับกระดาษแล้วนะครับแล้วก็ยังมีผลลัพธ์ที่รออยู่หวังผลอยู่ข้างหน้าจะได้เป็นตัวหนอนที่เคลื่อนที่ได้นะด้วยแรงลมเดี๋ยวจะได้มาเป่าแข่งกับคุณแม่นะครับเพราะนั้นก็เป็นการฝึกของการควบคุมตนเองการรอคอยที่สำคัญมากนะฮะ ฝึกจากการเล่นนี่แหละ อันนี้จะเป็นพัฒนาการที่มีประโยชน์ในการที่จะทำให้เขาเข้าสู่สังคมได้ นะฮะในอนาคตนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ในหลายๆเรื่องนะเด็กสามารถไม่เรียกตัวหนอนก็ได้เรียกอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่สิ่งที่เขา มีความรู้อยู่แล้วก็คิดว่าอยากจะเรียกมันเป็นอะไรตามความเข้าใจของเขานะอาจจะตกแต่งหน้าตาที่แตกต่างกันใช้สีที่แตกต่างกันไปเป็นต้นนะครับเป่าให้ทิศทางการเคลื่อนที่มันออกไปทางซ้ายขวาก็ได้เป่าถอยหลังก็ได้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่เราก็จะสังเกตจากเด็กว่าเขา คิดนอกกรอบได้มากน้อยแค่ไหนได้ด้วยนะครับ อ้าวความรู้นะผู้ดูแลการเล่นเห็นว่า เด็กจริงๆได้ความรู้เยอะมากแล้วไม่ได้เล่นแค่ครึ่งชั่วโมงจบนะสามารถเล่นเป็นโปรเจกต์ตลอดสัปดาห์ได้เลยนะครับพอรู้จักตัวหนอนแล้วพ่อแม่ก็ต้องอธิบายได้นะพ่อแม่ก็ไปดูนะครับนี่เป็นเว็บไซต์ของวิกิพีเดีย ง่ายๆสั้นๆหนอนคืออะไรแม่ต้องรู้ก่อนเดี๋ยวเด็กถามหนอนคืออะไรตอบไม่ได้นะครับ ไประบายสีเพิ่มเติมนะก็จะเป็นการสอนการวาดรูประบายสีก็นี่ครับเว็บไซต์นี้เขาสอน นะให้เด็กวาดรูปนะนี่เป็นตัวอย่างผมจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วคุณพ่อแม่ก็กลับไปดูเว็บไซต์นี้ได้เลย กลาง ก็จะได้ วาดระบายสีอะไรต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรานะครับ นอกจากนั้นเด็ก ยังได้เรียน เรื่องเกี่ยวกับไม้บรรทัดการนับตัวเลขอย่างที่ว่าไปแล้วนะครับก็เป็นพื้นฐานทางคณิตศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ การใช้กรรไกรเนี่ย ในเว็บไซต์ที่ผมให้มาเนี่ยนะครับเป็นของครูแหม่มซึ่งเป็นครูที่มีประสบการณ์ด้านอนุบาลมากว่า10 ปี โอ้สอนไว้ดีนะครับท่านสอนไว้มีหลายขั้นตอนหลายกลุ่มอายุไปดูตามเว็บไซต์ที่ผมให้มานะครับ โดยสรุปใหญ่ๆของผมเองก็อยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่าการใช้กรรไกรนี่เป็นพัฒนาการที่ ไม่ง่ายทีเดียวเลยนะแต่ก็ต้อง ฝึกเด็กนะเนื่องจากเป็นสิ่งที่เด็ก จะต้องใช้ในอนาคตแล้วก็ขณะเดียวกันเอามา ใช้ในการประเมินพัฒนาการหลายอย่างของเด็กได้ แต่ต้องใช้ถูกวิธีตามอายุของเขานะครับ เด็กที่อายุ1 ปีครึ่งถึง2 ปีครึ่งอาจจะเริ่มด้วยการจับกรรไกร ของเด็กเล็กนะครับซึ่งเป็นกรรไกรพลาสติกปลายมนไม่มีความแหลมคมที่บริเวณด้านตัดของขากรรไกรเลยนะครับ เวลาเริ่มต้นใหม่ๆของอายุ เด็กที่อายุปีครึ่งถึง2 ปีครึ่งนี้ก็จับ2มือนะเพื่อจะฝึกการเปิดปิดขากรรไกรได้นะครับวิธีการตัดไปตัดดินน้ำมันก่อนน้ำมันที่เป็นอยู่เป็นก้อนๆนะครับตัดให้เป็น ชิ้นเล็กๆออกไปตามรูปเลยนี่ก็เป็นการฝึกให้เด็กเคยชินกับกรรไกรก่อน พออายุ2 ปีครึ่งเนี่ยนะครับก็ยังใช้กรรไกรของเด็กเล็กอยู่นะครับแต่เริ่มฝึกโดยการจับมือเดียวนะโดยการเอานิ้วโป้งใส่เข้าไปในหูกรรไกรที่มีช่องที่เล็กกว่านะครับแล้วก็อีก4นิ้วสอดเข้าไปในหูที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็ฝึกเปิดปิดนะโดยที่หมุนมือเอานิ้วโป้งอยู่ด้านบนนะครับเอา4นิ้วอยู่ด้านล่างแล้วก็ฝึกเปิดปิดขากรรไกรให้ได้ก่อนนะครับพออายุใกล้3 ปีเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มมาฝึกตัด นะตัดกระดาษ นะ ตัดดินน้ำมันตัดกระดาษนะครับพอ3 ปีก็ฝึกตัดให้เป็น2ท่อนได้กระดาษต้องไม่กว้างมากเกินไปนะครับแล้วก็ตัดให้ขาดออกจากกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นการฝึกสำหรับเด็กที่อายุน้อยกว่า3พออายุ 3-4 ปีเนี่ยเริ่มลากเส้นนะแล้วก็ใช้2มือคือมือหนึ่งเนี่ยจับกระดาษอีกมือหนึ่งก็ตัดตามเส้นไม่ต้องคาดหวังว่าตรงเป๊ะเลยนะครับอาจจะห่างออกไปสักเซน ได้1เซนได้เลยนะครับเด็กนี้อาจจะยังไม่มีความแม่นยำแต่ว่าเป็นการฝึกให้สมองสั่งการนะให้เกิดการประสานงานของกล้ามเนื้อกับสายตากล้ามเนื้อเป็นกล้ามเนื้อของสองฝั่งด้วยมือหนึ่งถือประคองกระดาษอีกมือหนึ่งถือกรรไกรนะครับอันนี้ก็กระตุ้นสมอง หลายส่วนพร้อมๆกันทีเดียวพออายุ 4-5 ปีก็เริ่มตัดเป็นเส้นโค้งตัดเป็นสามเหลี่ยมอายุเกิน5 ปีก็ตัดตามรูปร่างลักษณะ นะของวัตถุที่มีความซับซ้อนได้แล้วนะครับ อาจจะไม่ใช่เป็นเส้นทางเดียว นะครับเพราะนั้น5 ปีขึ้นไปนี่ เริ่มเก่งมากขึ้นแล้วนะครับนี่ก็เป็นพัฒนาการด้านการใช้กรรไกรนะ สำหรับเรื่องลมเนี่ยคุณพ่อแม่ก็อาจจะเลือกเอาจากที่เด็กได้เห็นทุกวันเพื่ออธิบายลมเพิ่มเติมนะลมที่ทำให้เจ้าหนอน เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะฮะพัดลมพัดสู่ใบหน้าเราหรือว่าธงชาติโบกไปทิศทางใดแสดงว่าลมต้องมาจากทิศทางใดต้นไม้เวลาลมพัดนะฮะมีพายุนะก่อนฝนตกนะครับ ต้นไม้พัดโอนเอียงไปด้านใดลมวิ่งในทิศทางใดอันนี้ก็จะใช้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้เด็กเข้าใจธรรมชาติ ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเด็กๆในการพัฒนาเขาก็คือการใช้ดนตรีการเต้นเข้าจังหวะทั้งหลายพวกนี้จะช่วยพัฒนาสมองได้อย่างมากงานวิจัยเกี่ยวกับดนตรีกับการพัฒนาสมองเด็กอันนี้ก็มีอยู่เยอะมากทีเดียว คุณพ่อแม่ไปดูฉบับเต็ม ในเว็บไซต์ ที่ผมให้มาตามนี้นะครับนี่ผมก็จะให้เห็น เพลง ที่สอดคล้องกับการเล่นของเด็กนะครับ นี่ก็สวยงามมากเลยนะครับภาพไม้ไผ่
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตัว
ครับก็จะเห็นได้ว่าการเล่นบทเรียนเดียวเนี่ยเราสามารถเชื่อมโยงเพิ่มเติม จากการ สร้างของเล่น ด้วยกระดาษ ก็นำไปสู่การวาดภาพระบายสี นำไปสู่การร้องเพลง นำไปสู่การพาเดินชมธรรมชาติของจริง ให้รู้จักกับตัวหนอน ในธรรมชาติที่แท้จริงเลย ทั้งหมดนี้จะสามารถทำเป็นโปรเจกต์ตลอดสัปดาห์ได้เลยนะครับไม่ใช่การเล่นแค่ 30-40 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แต่การเล่นต้องสนุก แล้วก็เด็กๆต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ดูแลการเล่น ความสนุกความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย จะนำไปสู่ความสุข ของเด็กนะครับ ความสุข ทางจิตใจทางร่างกายของเด็กก็จะนำไปสู่สุขภาพสมองที่ดี ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาสมองการทำงานของสมอง ทั้ง 5 ด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านการควบคุมกล้ามเนื้อการเคลื่อนไหวประสาทสัมผัส ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านการสื่อสารการพูดการอ่านการเขียนนะครับ ด้านสติปัญญาและความรู้คิด รวมทั้งด้านที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือด้านการควบคุมตนเอง การควบคุมตนเองนี้เป็นการทำงานของสมอง ที่นำไปสู่หลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการทำงานเพื่อมุ่งเป้าจนประสบความสำเร็จ หรือที่เราเรียกว่า executive function นะครับ การควบคุมพฤติกรรมเสี่ยงของตัวเอง การ ทำให้ตัวเองรู้ มีความเสียสละ การทำงานเพื่อผู้อื่น มีจิตอาสา ปกป้องสังคมชุมชนและปกป้องโลก อันนี้ก็มาจากการ ควบคุมตนเองซึ่งเป็นฟังก์ชันเป็นหน้าที่หนึ่งของสมองเลยนะครับ นอกจากตัวเด็กเองผู้ดูแลการเล่นก็ได้รับการพัฒนาและการฟื้นฟูสมองเช่นเดียวกัน ครับไม่ใช่ตัวเด็กอย่างเดียวนะครับผู้ดูแลการเล่นด้วย เราเคยมีงานวิจัย ที่วัด EF Executive Function ของผู้สูงอายุ ก่อนที่ไปฝึกเล่านิทาน แล้วก็กลับไปเล่านิทานให้เด็กฟัง แล้วก็ กลับมาวัดระดับของ Executive Function กัน ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็พบว่า มีการพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นของผู้สูงอายุด้วยนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับบทที่ 1 ของเรา สำหรับท่านที่สนใจที่จะดูคลิปการเล่นเพิ่มเติม ขอให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มีคลิป ที่ถูกพัฒนาโดยทีมคุณครูของศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัยสาธิต สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว ร่วมกับ ศูนย์พัฒนาเด็ก ที่อยู่ในชุมชน แออัดของกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีกันหลายร้อยศูนย์นะครับในกรุงเทพเนี่ย ร่วมกันพัฒนาคลิปการเล่น ท่านสามารถเข้าไปเลือกเล่นได้ครับ เป็นการเล่นเรียกได้ว่าเล่นที่บ้าน ใช้อุปกรณ์ ในราคาถูก หาได้ทุกครอบครัวไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไรนะครับ ก็ นำไปดูแล้วก็ให้เล่นเพื่อให้เด็กมีความสุข สนุกกับการเล่นอันนั้นนะครับ เพื่อให้เกิดการพัฒนาเด็ก สำหรับบทเรียน ที่1นี้เป็นส่วนหนึ่งของ หลักสูตรประกาศนียบัตร ของสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดล เราเรียกหลักสูตรนี้ว่าประกาศนียบัตรนักปฏิบัติการการเล่นสู่การเรียนรู้ครับ ขอให้ท่านที่สนใจไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นท่านที่ ได้เรียนบทเรียนนี้ นำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนต่อในหลักสูตรประกาศนียบัตรนักปฏิบัติการการเล่นที่ว่าแล้ว ยังเก็บ การเรียนนี้ไว้ใช้สำหรับผู้สนใจนะครับสำหรับการเรียนปริญญาโท สาขา นวัตกรรม การพัฒนาและคุ้มครองเด็ก ซึ่งจะเปิดปลายปีนี้เช่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่นแรก ของสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลครับ บทเรียนว่าด้วยเรื่องของเล่นกับลูกเล่นกับหลานสร้างสมอง 3,000 วันนี้มีทั้งหมด 10 บทเรียนนะครับ แล้วก็ท่านจะสามารถติดตามได้ ทางเว็บไซต์ของสถาบัน เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะออก ทั้งหมด 10 บทเรียนภายใน เดือนนี้เดือนพฤษภาคม 2563 ครับ เชิญทุกท่านติดตามต่อไปนะครับ